ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับปามอีกแล้วนะคะ วันนี้ปามก็จะมาชวนเพื่อนๆลองทำเทียนหอมกัน เพราะว่าช่วงนี้ปามอะติดกลิ่นในห้องนอนมาก คือแบบเวลานอนแล้วแบบชอบกลิ่นหอมๆอะ เออ ก็เลยไปลอง search วิธีการทำเทียนหอมมา แล้วปามก็เลยเข้าไปใน Shopee ไปซื้ออุปกรณ์เป็นแบบชุดมินิอะ เออ ชุดเล็กๆในการทำเทียนหอม ก็เดี๋ยวปามจะขึ้นร้านค้าตรงนี้ไว้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเนาะ เราจะมาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นซอยแว็กหนึ่งร้อยกรัมแบบนี้ แล้วก็จะมีขวด รูปทรง พุดดิ้ง หนึ่งขวด แล้วก็จะมีแก้วผสมนะคะ มีไม้ไอติมเอาไว้กวนๆคนๆกันแบบนี้ แล้วก็ไส้เทียนหนึ่งอัน แอนสติกเกอร์ติดไส้เทียน แล้วก็จะเป็นน้ำหอม อันนี้บัมเลือกมาเป็นกลิ่นวานิลานะคะ จะเป็นขวดเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็เขาจะมี อันนี้ glitter สีเขียว อันนี้ทางร้านเลือกมาให้นะ บัมไม่ได้เลือกสีมา แล้วก็อันนี้จะเป็น ดอกไม้แห้ง เอาไว้ตกแต่งเทียนหอมของเรานะคะ แล้วก็จะมี พวกอุปกรณ์ตกแต่งหน้าเทียนหอมของเรา แบบนี้น่ารักมากเลย แล้วก็จะมีแถมสติกเกอร์ติดขวดมาให้เราด้วยแบบนี้ เห็นไหม น่ารักมาก แล้วก็จะมีกระดาษข้อควรรู้มาให้นะคะ เขาก็จะอธิบายว่าซอยแว็กของทางร้านเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดนำเข้าอเมริกาต่างๆนานา blah blah แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นใบวิธีการทำให้นะคะ แล้วก็อ่านแล้วก็ทำตามนี้ได้เลย อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้เอง ชุดนี้บัมซื้อมาในราคา เอ่อ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ แปดสิบเก้า หรือ เก้าสิบเก้า บาทนี่แหละ ก็คือไม่เกินร้อย เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองไปสั่งมาทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า go อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาติดไส้เทียนกับตัวขวดแก้วเตรียมไว้ก่อนเนาะ เราก็จะใช้สติกเกอร์ติดไส้เทียนที่เขาให้มาแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆติด ไว้ตรง กลางของขวดแก้วนะคะ กดๆให้มันแน่นๆหน่อยเนาะ เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไป ละลายซอยแว็กกัน จากนั้นนะคะปอมก็จะตั้งน้ำร้อนเพื่อที่จะละลายเจ้าตัวซอยแว็กตัวนี้ ก่อนอื่นนะคะปอมก็จะเทเจ้าตัวซอยแว็ก ลงในถ้วยก่อน แบบนี้ แล้วก็ทำการ ละลาย และนี่ก็คือซอยแว็กที่เราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย และนี่นะคะก็คือซอยแว็กที่เราละลายเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปอมขออนุญาตใส่เป็น เอ่อ ถ้วยเล็กเอานะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดูแบบใส่แล้วมันลำบากนิดนึงอ่ะ ก็เลยว่าใส่แบบนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่สี glitter ตัวนี้กัน เพราะว่าใส่แค่นิดเดียวก็น่าจะพอ เพราะว่า สีมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ น่าจะเป็นพวกสีชมพูอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ เราก็เทไปเล็กน้อยนะคะ มันไม่ลงอ่ะ ลองก่อนนะ ขอลองก่อน สวยเปล่าไม่รู้ ออกสีไหมอ่ะ ใส่สีลงไปแล้วก็รีบคนให้มันละลายนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีประมาณนี้เลยเป็น
สีออกเขียวๆเนาะ มันจะมีความเป็นแบบ glitter เบาๆอ่ะเอามาใส่ไปหมดเลยดีกว่า ใส่ไปให้หมดเลย ให้มันเป็นสีเขียวไปเลย แล้วก็คนให้สีละลายนะคะ อุ้ยตอนแรกสวยแล้วอะ เห็นไหมอะคือมันจะเป็นแบบ มีความเป็น glitter เงาเงาเบาๆ หลังจาก
นั้นนะคะเราก็จะพักให้ soy wax ของเราอ่ะมีอุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศา ก็กะกะเอาให้มันอุ่นๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัวกลิ่นกัน
A few moments later.
ก็หลังจากที่ซอยแว็กที่ผสมสีของเราเริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆลองจับดูว่าถ้ามันไม่ได้ร้อนมือมากก็น่าจะใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะมาใส่กลิ่นกัน อันนี้เป็นกลิ่นวานิลานะคะ เราก็จะมาใส่กลิ่นลงไป อืม หอม วานิลาจ๋าเลยอะ เราก็ใส่กลิ่นลงไปตามใจชอบนะคะ
หอมมากก็ใส่มากหน่อยเนาะ ลองผสมดูก่อน
พอเราใส่น้ำหอมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทลงในขวดแก้วเนาะ เราก็จะเทลงในขวดที่เรา เอ่อ เอาไส้เทียนติดไว้เรียบร้อยแล้ว จะหกไหมอะ ยังไงดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หลังจากเทเจ้าตัวซอยแว็กลงในขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้เอา เอ่อ ตัวไม้ไอติมอะ วางไว้เพื่อที่จะให้ตัวไส้เทียนอะมันอยู่ตรงกลางพอดีของขวดนะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาที เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
A few moments later.
หลังจากที่เทียนเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งตัวเทียนกันเนาะ เราก็จะใช้ อันนี้เป็นดอกไม้แห้งที่ทางร้านเขามีมาให้นะ เราก็จะตกแต่งหน้าเทียนลงไปเลย พยายามติดให้ห่างตัวไส้เทียนหน่อยนะคะ เพราะเวลาเราจุด ไฟแล้วมันอาจจะทำให้ไหม้ได้นะ น่ารัก ใส่ไปหมดเลยอะ ประมาณนี้ละกัน เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็จะมาติดสติกเกอร์นะคะ ตามขวด แบบนี้ก็จะได้ น่ารักน่ารัก เราก็จะติดอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่ น่ารักไหม แล้วเราก็จะรอให้เทียนเซตตัวอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เราตกแต่งข้างหน้ามันยังไม่เซตตัวมาก คือมันจะสามารถปักได้ง่ายไง แล้วเราก็ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เทียนของเรานะคะ แข็งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตัดไส้เทียนให้มันสั้นลงเนาะ ประมาณนี้ละกัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทียนหอมของเรา คือสีน่ารักมากเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสีเขียวแบบ เขียวเรืองแสงใช่ไหม แต่พอผสมออกมาแล้วพอมันเซตตัว คือมันจะเป็นสีเขียวแบบเขียวพาสเทลอย่างเงี้ยเลยอะ น่ารักมาก แล้วก็ผ่านการตกแต่ง ด้วยฝีมือของเราเองแบบนี้นะคะ ก็คือกลิ่นจะเป็นกลิ่นวานิลานั่นแหละ วานิลาจ๋ามากเพราะว่าปามใส่ไปหมดขวดเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำเทียนหอมแบบง่ายๆ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ปั๊มด้วยนะคะ วันนี้ปั๊มลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย